พีคสุด ลือวิก3เล่นใหญ่ส่ง2นางเอกตัวท็อปลงเรื่องเดียวกันงานนี้ใครจะสู้ จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ไม่ขอคอนเฟิร์มกับข่าวลือสุดพีคสะเทือนเลือนลั่นวิก3ล่าสุดที่ลือกันว่อนเว็บดังนั่นคือโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของช่อง3ที่เตรียมจับ2นางเอกตัวท็อปของช่องอย่างแต้วณฐพรและเบลล่ารานีมาประชันกันในละครเรื่องเดียวกันเป็นครั้งแรกในละครเรื่องสิรินนารีที่สร้างจากนวนิยายของนักเขียนชื่อดังที่ถนัดแนวแซบๆนัวอย่าง จุลามณี งานนี้แค่ข่าวลือยังไม่คอนเฟิร์มก็สร้างกระแสตอบรับร้อนแรงจนกระทู้แตกชาวเน็ตคอละครแห่มาคอมเมนต์บอกอยากดูกันเป็นแถวแต่ยังไงก็คงต้องรอติดตามความคืบหน้าและความชัดเจนกันอีกที สำหรับสิรินนารีเล่าเรื่องของ เมื่อเธอไม่ใช่เธออุบัติเหตุครั้งนั้นก่อเกิดสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ขึ้นเพราะเมื่อสิรินนาและนารีฟื้นขึ้นมาพลันทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปใบหน้านี้ไม่ใช่ใบหน้าของเธอร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายของเธอและผู้คนรอบกายนี้เธอก็ไม่รู้จักนี่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอกันแน่ เมื่อวิญญาณสองดวงสลับร่างกันความวุ่นวายสับสนจึงเกิดขึ้นผู้หญิงสมถถ่อมตนคนหนึ่งกลายเป็นผู้หญิงที่เอาแต่ใจตนเองดูหมิ่นถิ่นแคลนผู้คนขณะที่ผู้หญิงอีกคนซึ่งเป็นดาวจรัสแสงมีชีวิตหรูหราราคาแพงมาตลอดกลับกลายเป็นผู้หญิงที่นิ่งเรียบร้อยและรู้จักให้กับผู้คนรอบข้างทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองคนเหมือนกันนั่นคือพวกเธอทั้งสองคนจะไม่ยอมให้จิตวิญญาณถูกกังขังอยู่ในร่างที่ไม่ใช่ร่างของตนเธอจะยอมได้อย่างไรในเมื่อเธอทั้งสองมีวิถีชีวิตมีความฝันและมีคู่รักของตนเองหรือว่านี่เป็นการสลับร่างเพื่อ หาคู่แท้ของเธอ